มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฮโซแชมป์หงายเงิบ หลังไฮโซชายนะคะโผล่โพสต์ทวงหนี้ สองล้านบาท จากกรณีประเด็นข่าวร้อนแรงในโลกโซเชียลนะคะสำหรับกรณีของน้ำหวานเดอะเฟส ไฮโซแชมป์จิรัตน์เพชรนันทวงศ์และก็รัศมีแข จนเกิดเป็นกระแสดาราติดแฮชแท็กเซฟรัศมีแข โดยล่าสุดนะคะรัศมีแขได้แจ้งความไฮโซแชมป์และไฮโซแชมป์เองได้ออกมาขอโทษตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นค่ะ โดยในเวลาต่อมานะคะ นอกจากไฮโซแชมป์จะออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งขอโทษรัศมีแขแล้ว ใน ไอ จี ของไฮโซแชมป์ดังกล่าวนะคะ ยังได้โพสต์ไปแจ้งรายละเอียดการรักษาพยาบาลรัศมีแข พร้อมทั้งโชว์สลิปการโอนในจำนวนเดียวกับค่ารักษาสืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวนั้นก็ดูเหมือนว่าไฮโซแชมป์จะงานเข้าซะแล้วนะคะ หลังจากที่คู่กรณีเก่าอย่างชายอานันทวีปชยางกูลณอยุธยา ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดๆระบุว่า เห็นถนัดโอนเป๊ะ รบกวนโอนในส่วนที่ศาลฎีกาพิพากษาสั่งให้จ่ายมาด้วย นี่แปดปีแล้วคิดว่าให้เวลาไปตั้งตัวเก็บเงินนานเกินพอแล้วนะ ยอดทั้งหมด สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดร้อยแปดสิบหกจุดยี่สิบสี่ สตางค์จ่ายมาเป๊ะๆแบบนี้ได้นะไม่ว่ากัน แฮชแท็ก รัศมีแข แฮชแท็ก เซฟรัศมีแข สำหรับชายอนันทวีปนะคะ อดีตคู่กรณีไฮโซแชมป์เป็นโจทยื่นฟ้องคดีแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายไฮโซแชมป์กรณีเบี้ยวค่าจ้างจัดอีเวนต์แล้วก็เบี้ยวเงินค่าจ้าง พี อาร์ งานเขาดาวที่ภูเก็ตเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต้องชดใช้กว่า สองล้านบาทค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ